เดี๋ยวก่อนไปไหนไปไหน
ไปคาเฟ่ไง
มันต้องไปข้างล่าง
เอ้าไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
มันไม่ได้อยู่บนตึกหรอ
ก็อยู่บนตึกไง
นึกว่าแบบมีทางเชื่อมเข้าไปเลยอุ้ย แกไปกินคาเฟ่กับเราเปล่าอ่ะมาทางไหน
อ่ะโอเคทุกคนวันนี้จะพาได้มาเที่ยวคาเฟ่ซึ่งคาเฟ่เนี้ยมันแปลกมากคืออย่างนี้ก่อนต้องบอกอย่างนี้ก่อนคือช่วงที่ผ่านมาได้มันบอกกับผมไว้ว่าคือได้เป็นคนที่ชอบไปถ่ายรูปร้านคาเฟ่มากแต่ทำแต่งาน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 โดยที่ไม่มีเวลาไปเที่ยวคาเฟ่เลยฉะนั้นผมก็เลยบอกว่างั้นได้ก็มารีวิวคาเฟ่สิ
เออ
ได้ก็จะได้มาทำงานด้วยแล้วก็จะได้มาถ่ายรูปคาเฟ่สวยๆตามที่ได้บอก
เอางี้นี่จะบอกว่าคาเฟ่นี้เป็นคาเฟ่ลับเหมือนกันนะเพราะว่ามันจะอยู่ในบริษัทเครื่องจักรกลไงทุกคน จะเป็นบริษัทเครื่องจักรกลเก่าๆไม่มีอะไรไม่รู้เลยว่าเป็นทางเข้า
คือไม่คิดว่าเป็นคาเฟ่อยู่ข้างใน
ใช่แล้วก็มาที่ BTS บางขุนนนท์แล้วก็เดินมาตรงนี้เลยจะพาไปทางขึ้นต้องกดลิฟต์ขึ้นไปอีกคือแบบเหมือนจะลับแต่ก็ไม่ลับแต่ก็ลับ นั่นแหละเป็นอย่างนี้
ถ้ามาปกติก็งงๆอยู่นะ
อ่ะก็คนก่อน ทางเข้าอยู่ไหนคะอ้าวทางเข้าอยู่ตรงนี้ อุ้ยเป็นลิฟต์แบบเก่าๆหน่อย
รับพอไหม
โอเคได้อยู่มีพี่ยามดูแลอยู่ด้วยเดี๋ยวเจอกันข้างบนค่ะ
กดชั้น4นะทุกคนชั้น4
เชื่อฮ่าฮ่ามาโผล่ตรงนี้เป็นทางแบบลึกลับนิดนึง นี่เป็นโรงงานเก่าอาจจะเป็น prop ก็ได้นะจริงๆเขาอาจจะไม่ได้เก่าก็ได้ทุกคน โอ้จะเป็นคาเฟ่สีขาวแต่เคาน์เตอร์เขาจะเป็นแบบเนี้ย เมคาปุยเมฆ ไอ้ชั้นแรกนะเดี๋ยวขอดูชั้น2หน่อยเฮ้ยข้างบนบรรยากาศดีมากสหายทั้งหลายเมฆสวยมากอ่ะถึงว่าเขาบอกว่าทำเมคาแล้ว
วันนี้ต้องบอกว่าเมฆสวย
วิวไม่มีอะไรบังเลยตอนเย็นมีเหล้าเบียร์ขายแอลกอฮอล์ชอบตรงนี้แล้วคือตอนกลางวันก็คือแบบเมนูคือน่ารักอลังการมากเลยจะสั่งมาให้ทุกคนกินเดี๋ยวขอหาที่นั่งก่อนแอบคุยบรรยากาศดีมากอ่ะแกคือสหายทั้งหลายเมืองแล้วคือวิวตรงนี้คือเป็นวิว BTS ตรงนี้ก็คือเป็นคาเฟ่เลยแล้วคือเมฆสวยมากเครื่องดื่มเขาก็จะเป็นเนี่ยเป็นเครื่องดื่มแบบสไตล์แบบเมฆเห็นไหมคะ
ปุกปุยปุกปุย
เป็นม็อกเทลอันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะบรรยากาศเหมือนนั่งอยู่บนก้อนเมฆแกฉันได้พิกัดแล้วก็ร้อนนิดนึงก็ร้อนนิดนึง
ร้อนไหม ก็อยู่บนก้อนเมฆไงใกล้ดวงอาทิตย์ไง
นั่นแหละทุกคนช่วงนี้ก็คือหมด passion ในชีวิตมากได้ไม่รู้จะได้ทำอะไร คือเป้าหมายมันถึงแล้ว แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อให้มีลูกไหมก็ไม่ แล้วก็อยากจะออกมาคือชอบนั่งคาเฟ่แต่คือไม่เคยถ่ายรูปเลยนะ ไม่เคยทำอะไรเพราะว่าขี้เกียจคือเข้าใจไหมเคยมี feel แบบว่าไม่อยากทำอะไรวันๆหนึ่งบ้าแบบอยากอยู่เฉยๆโง่ๆอ่ะจริงๆนะคือมันถึงจุดหนึ่งแล้วมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆทุกคนเคยเป็นกันปะอยู่คาเฟ่ไปนั่งฟังเพลงบอสซัมสั่งของกินแล้วกลับบ้าน
ลองเป็นหนี้ดูดิลองเป็นหนี้ดูดิ
ก็มันไม่มีหนี้ไง
เอออะ
สร้างไหมล่ะ สร้างหนี้กันไหมล่ะ
<laughs> เป็นหนี้ส่วนตัวของคุณไง
เออ
เออต้องสร้างหนี้เว้ยเราถึงจะมี passion พ่อสอนมาพ่อบอกว่าไปซื้อเองต้องมีหนี้แล้วเดี๋ยวจะได้ขยันทำงานจะได้มี passion เออจริงว่ะจริงพอมีหนี้แล้วมี
จริงเหรอ
passion เลยขยันทำงานเลยเดี๋ยวไม่มีทางผ่อนรถ
จริงเหรอ เออหรือว่าได้ยังไม่มีหนี้วะได้ต้องสร้างขอตังค์ซื้อนาฬิกา12
เออ
ล้านหน่อยขอตังค์ซื้อนาฬิกา12 ล้านหน่อย
What เอ้าแล้วขอตังค์เขาแล้วมันจะเป็นหนี้ยังไงวะ What the fuck
ก็ไม่ยอมเสียไงนั่นแหละทุกคนก็คืออันนี้จะเป็นรายการแดกกับได้สหายคาเฟ่นะคะเป็นรายการใหม่เหมือนอยู่ในโซนของแดกกับได้เหมือนกันจะพามาแดกเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าจะพามาเปิดวาร์ปร้านคาเฟ่ที่ไม่มีคนรู้หรือว่ารู้น้อยเอาง่ายๆแล้วก็ถ่ายรูปสวย
หรือคาเฟ่แบบเปิดใหม่ๆเนาะสวยๆเดี๋ยวนี้ผู้หญิงชอบนั่งคาเฟ่ทำไมดีวะทำไมผู้หญิงถึงชอบนั่งคาเฟ่
ปังใช่ มันได้อารมณ์มันถ่ายรูปสวยอ่ะมันถ่ายรูปสวยอาหารอร่อยได้นั่งแบบชิลๆช้าๆ slow life แล้วเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่นะเขาทำงานแบบ anywhere คือที่ไหนก็ทำงานได้
อืม
แล้วก็คือตอนนี้คือคาเฟ่ก็เลยเปิดเยอะขึ้น
อืม
ใหม่ขึ้นมีกิมมิคมากขึ้นโตขึ้นเอาง่ายๆธุรกิจนี้นั่นแหละก็เลยจะพาทุกคนแบบว่าออกมาเป็นสหายคาเฟ่กันทุกคนตามล่าคาเฟ่ในประเทศไทยและต่างประเทศ
อืม
อยากให้ลองไปที่ไหนลองพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยทุกคนจริงๆที่นี่นะคะชื่อเมคาเมคาก็คือเป็น feeling ของนั่งอยู่ในก้อนเมฆเมฆเมฆต่างๆและที่ไปที่มาก็คือเจ้าของร้านน่ะที่เป็นหุ้นส่วนกันนั่นน่ะเขามีตึกข้างล่างที่เป็นแบบว่า
ก้อนเมฆ บริษัทขายเครื่องจักรกล
เครื่องจักร แล้วมันเก่ามากทีเนี้ยวันหนึ่งเขาก็เลยขึ้นมาบนดาดฟ้าก็คือตรงนี้เพื่อที่จะไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่อยู่ตรงนั้นแล้วเสร็จปุ๊บพอไหว้เจ้าแม่กวนอิมปุ๊บเขาเห็นบรรยากาศตึกมันบรรยากาศดีโล่งและใหญ่แล้วคือไม่มีวิวบดบังเขาก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะ งั้นทำคาเฟ่ไหมเขาก็เลยไปถามหุ้นส่วนแล้วหุ้นส่วนก็เห็นด้วย
อืม
ทำเลก็ดีสถานที่มันได้บรรยากาศให้เห็นก้อนเมฆเมคาปุยนุ่นอะไรอย่างนี้ตลอดเวลา
และที่สำคัญคือติดรถไฟฟ้าเดินทางสะดวก
ถูก มาง่ายหาได้เจอ นั่นแหละก็เลยกลายเป็นคอนเซ็ปต์ของร้านก็คือกลางวันก็คือเป็นม็อกเทลเป็นคาเฟ่ต่างๆตอนเย็นมีแอลกอฮอล์มีแอลกอฮอล์
อาหารที่นี่เขาน่ากินมากๆ
ใช่ ของคาวกับของหวานก็คือหน้าตาใช้ได้มากแล้วก็รสชาติเป็นยังไงบ้างคุณไม้ งับแดกกับด้า
อร่อยว่ะ
เป็น
สปาเกตตี้ซอสทรัฟเฟิลหอยเชลล์
นี่นะคะ
นี่
เราใส่หอยเชลล์
อืม
แดกกับได้
อืม
อร่อยมาก คือปีนี้เป็นปีที่แบบได้กับพี่ไว้แบบก้าวมาอีกขั้นหนึ่งนะคะก็คือแบบว่าเป็นทำ part ธุรกิจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ YouTube Influencer ก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมนะคะก็คือไม่ทิ้งเพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเกิดมามีตัวตนอันนั้นคือแฟนคลับเราแน่นมากนะแล้วก็หลายคนก็อยากเห็นการเติบโตของเราตอนนี้คือหลายๆคนรอให้เราอ่ะมีลูกแต่ทุกคนถามได้ก่อนว่าได้พร้อมไหมคุณพร้อมยัง
อ่ะพร้อม
ทำไมคุณพร้อมความพร้อมของคุณคืออะไร
ความพร้อมคือหนึ่งคิดว่าเราโตแล้ววุฒิภาวะเราต้องมีสามารถดูแลลูกได้สองคือครอบครัวพร้อม
ครอบครัวพร้อมคือ
มีครอบครัวที่คอยแบบดูแลมีอะไรอย่างนี้
พ่อแม่เลี้ยงให้
ไม่ใช่ว่า ใช่แล้วก็เงินจริงๆเงินก็พร้อมนะก็พร้อมก็สามารถจ่ายค่าเทอมลูกได้ในระดับที่โอเค
คนหนึ่ง คุณรู้ป่ะคนหนึ่งค่าเทอม500,000แล้วคือ500,000คือ3ใน1ปีมี3เทอมก็คือ
อืม
1.5 ล้านไม่รวมกับค่าเรียนเสริมทักษะต่างๆไม่รวมกับค่านู่นค่านี่เอาง่ายๆคือคนหนึ่งอ่ะไม่รวมค่ากินนะไม่รวมค่าเที่ยว2.5
อืม อืม
ล้าน
สบายถูกกว่าเลี้ยงได้อีกอะถูกกว่าเลี้ยงได้อีกอะมีลูกให้เขาแล้วจะไปไหนก็ไปแล้วเดี๋ยวเขาดูแลลูกเองคุ้มกว่า
ไม่อะเธอต้องดูแลเราด้วยไง
ไม่พอเมื่อกี้คิดค่าใช้จ่ายมาแล้วเออว่ะคุ้มกว่าและเขายังอยู่กับเราได้อีกนานมากกว่า
อ่ะมึงแช่งกูตายไวเหรออ่ะมึงแช่งกูตายไวเหรอ
ทำประกันยัง
ไม่ทำ กูกลัวกูโดนก็คือ1ภาวะ2 ครอบครัวเลี้ยงให้
อืมภาวะต้องมีคือต้องมีภาวะแล้วก็สองคือครอบครัว
3เงิน
สามก็คือเงินนะสี่ก็เวลา
4 คุณมีเวลาแล้วเหรอ
ก็มีก็แค่ไม่ไปตีกอล์ฟก็เลี้ยงลูกแทน
How to ถ่ายยังไงให้ได้ยอดไลค์ใน IG เพิ่มคะบอกเลยว่าต้องถ่ายตามกันนะคะ เพราะว่ามาคาเฟ่นี้เหมือนอยู่บนสวรรค์แค่ถ่ายรูปกับเครื่องดื่มหรือว่าอาหารก็คือสวยมากๆ และมุมถ่ายรูปก็คือเยอะมากที่สำคัญคือตกตอนเย็น บรรยากาศดีเวอร์นั่งชิลต่อได้เลย
หวานปะ
อืม
หวานปะ
อือหือ
วันนี้เขาหวานปะไม่สนใจเลย
อื มหวานเจี๊ยบ
<laughs> คือ
ขนมปังอะหวานเจี๊ยบ
เมนูของหวานของที่นี่ก็จะเป็นแบบว่าธีมปุยเมฆ
อืม
นะเป็นปุยเมฆเครื่องดื่มปุยเมฆของหวานปุยเมฆอยากนำเหนอมากรู้ป่าวว่าแก้วนี้ชื่อว่าแก้วอะไรเมคา XP เมคา
เฮ้ย
XP คือเขาได้ reference inspiration มาจากหน้าของ XP อ่ะจะมีท้องฟ้ามีเมฆใช่ไหมมีก้อนเมฆมีท้องฟ้าแล้วก็มีสนามหญ้าที่นี่ของหวานแล้วก็เครื่องดื่มจะหวานน้อยหวานน้อยได้ชอบมากแล้วคือมันกินได้แบบได้เรื่อยๆได้ตลอดกินหมดอ่ะ
อืม
มันอร่อยขนาดนั้นชื่นใจใช่ไหม
ไอติมที่นี่อร่อยมาก มันเป็นสตรอเบอรี่ที่แบบมันเปรี้ยวๆนิดๆอ่ะ
สตรอเบอรี่จริงไงไม่ใช่แบบไม่ใช่ผงสตรอเบอรี่ไงมันอร่อยหรือมันชิล
ใช่ ลมมันเย็นแล้วก็อากาศมันดี แล้วก็ยืนกินไอติม
นั่นแหละสหายทุกคนก็มาเลียไอติมกันที่นี่ได้นะคะก็ใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าอยากจะชวนให้มาเร็วๆช่วยเป็นกำลังใจให้รายการใหม่หน่อยนะคะแดกกับด้ายสหายคาเฟ่ทุกท่านก็คือสหายของเราแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปนะคะคลิปนี้แชร์ไปถ้าเกิดติดใจคาเฟ่เนี่ยก็จะพาเพื่อนมาก็แท็กเพื่อนไปเลยชวนเพื่อนกันมาเลยตามนั้นหน่อยว่าเดี๋ยวคลิปหน้าได้จะพาทุกคนไปเป็นสหายคาเฟ่ที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามกันเลยคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เฮียโคตรอร่อย
เฮ้ย
โคตรอร่อย
จริงเหรอเขาลองอันนี้ดีกว่าสีดำนำเทน
บลูเบอร์รี่ปะมันมีบลูเบอร์รี่ข้างบน ปากดำเลยอ่ะ
อันนี้ก็อร่อยวะไม่อร่อยหมดเลยวะ
ทำไมอร่อยหมดเลยอ่ะ เฉียบ